คลิปนี้นะเราจะมาสอนเรื่องศาสตร์แห่งการอ่านวัฏจักรตลาด Forex นั่นแหละ ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องนี้มันจะช่วยให้เราอ่านวัฏจักรตลาดได้ง่าย แล้วก็จะได้รู้ว่ากราฟอ่ะมันทำแบบนี้เพราะอะไร เราโดน stop loss เพราะอะไร มันทำไปเพื่ออะไร อันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคของ เอส เอ็ม ซี ผสมนะ ไม่ใช่ เอส เอ็ม ซี แบบ Original ซึ่งมันจะมี แปด หัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนเรื่องแรกกัน โอเค เราจะไปเริ่มเรื่อง mitigation versus mitigation candle กัน
โอเค หัวข้อแรกของเรื่องนี้ก็คือการ mitigate นั่นเอง การ mitigate คืออะไร การ mitigate ก็คือการที่ว่าราคาย้อนกลับมาเอาต้นทุนของตัวเอง อย่างเช่นเรารู้จักแท่งเทียนกันแล้วถูกไหมแท่งเทียนเนี่ยเวลาเราเข้าออเดอร์อย่างเงี้ยเนี่ยสมมติว่ามันเป็นแท่งเทียนต่อเนื่องกันอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเข้าใจก่อนว่าแท่งเทียนอ่ะมันจะมีเทรนอยู่ข้างในแท่งเทียนถูกไหมตามที่คนเรียน
อืม
เอส เอ็ม ซี กันอะไรพวกนี้ ก็คือตามที่คนที่เคยเรียนพวกเกี่ยวกับ Market Structure มาอย่างเงี้ยก็จะดูพวกนี้รู้เรื่อง
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ดูมาอย่างเงี้ยจะอธิบายก็คือสมมติว่าแท่งเทียนมันเปิดอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ขึ้นไปทำ high ลงมาอย่างนี้ถูกไหมทีนี้อาจจะทำ low ก่อนก็ได้แล้วกลับไปปิดแถวตรงนี้เสร็จทีนี้พอราคาเปิดต่อเนื่องกันมา ก็อาจจะขึ้นไปทำ high สักนิดนึงแล้วก็ร่วงลงไปต่อแบบนี้อ่าทำ low แล้วกลับมาปิดใช่ไหมมันภาพคุ้นๆไหมก็คือเนี้ยก็คือจะเป็นทฤษฎี Dow Theory นั่นแหละเห็นไหมมันก็วิ่งลงมาเป็นเทรนแบบนี้เห็นไหมก็คือการที่มันวิ่งไปแล้วมันก็ไม่ทำลาย high อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเทรนในแท่งเทียนนั่นแหละ
อืม
จำไว้ว่าแค่ว่าแท่งเทียนอ่ะมันเป็นแค่มุมมองหนึ่งของ time frame หนึ่งเท่านั้นเองกราฟเนี่ยมันวิ่งตลอดแหละเห็นไหมสมมติว่าเป็นแท่งหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีก็เท่ากับหนึ่งแท่งอะไรอย่างเงี้ยแต่กราฟอ่ะมัน run ไปตลอดต่อเนื่องกันไม่มีติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเสร็จทีเนี้ยถ้าถามว่าการ mitigate อ่ะมันคืออะไรถูกไหมการ mitigate อ่ะมันก็คือการที่ราคากลับมาเอาต้นทุนของตัวเองนั่นเอง สมมติว่าเราเปิดออเดอร์ที่ หมื่น หลอตอย่างเงี้ยแต่ของมันไม่พอการที่เราโยนเงินก้อนก้อนหนึ่งอ่ะลงไปอย่างงี้ใช่ไหมสมมติว่าเราจะ sell อย่างเงี้ยเราเทตู้ลงมาเลยอย่างเงี้ย
อืม
ราคาจะเด้งเพราะว่ามีเงินมหาศาล
อืม
แท่งเทียนก็เลยเกิดขึ้นนั่นเองทุกๆแท่งเทียนที่เกิดขึ้นอ่ะเกิดจากการลงเงินเข้าไปนั่นแหละหรือการถอนของออกมาเยอะๆนั่นแหละมันก็คล้ายๆกับตลาดหุ้นเลยทีเนี้ยการที่ตัวเองอ่ะต้องการที่ราคาเนี่ยสมมติว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเหรียญอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องการของที่ราคาหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยแต่เราโยนลงไปแล้วอ่ะแล้วราคามันวิ่งไปถูกกว่านั้นแล้วอ่ะการที่เราจะขายของให้ได้ราคาเราต้องกลับมารับต้นทุนของตัวเองถูกไหมเราจะไม่โยนไปทีเดียวตุ้มทีเดียวทีเดียวหมดถูกไหมถ้าโยนไปตุ้มเดียวทีเดียวหมดเนี่ยมันจะเกิดกลายเป็นกราฟแท่งแดงเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยเขาไม่ต้องการอะไรอย่างนั้นไงเขาเลยแบบว่าเอาก่อนค่อยๆโยนลงไปแต่ค่อยๆเก็บทุนของตัวเองนั่นเอง
อ่า อ่าค่อยๆโยนแบบซอยเงินไปเรื่อย
ใช่ค่อยๆโยนค่อยๆสะสมมันคือระยะการสะสมนั่นแหละแต่มันไม่ใช่การสะสมที่ขนาดนั้นแต่ว่าเรามาเรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงมาเก็บทุนการ
ๆอืม
mitigate ก็คือการมาเก็บทุนนั่นแหละเสร็จทีเนี้ยเวลากราฟมันกลับมาใช่ไหมก็คือราคาจะกลับมาเก็บทุนตัวเองเนี่ยของแท่งเทียนนะอยู่ที่ประมาณ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ สงสัยไหมทำไมถึงต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นสิ
เพราะว่ามันคือฟิโบนัชชีตามธรรมชาติของตลาดเคยตีไหมการเกิด BOS ทีหนึ่งเห็นไหมเราเคยเห็นเทรนไหมที่มันมันจะเกิด BOS ทีอะไรเงี้ยเห็นไหมสมมุติว่าอย่างที่เราเล่นกันไงเห็นไหมก็คือการที่ราคาร่วงลงมาอย่างนี้ถูกไหมลงมาอย่างนี้เกิด
อืม
BOS พอเวลามันเกิด BOS แล้วเนี่ยเราก็จะเอา premium discount มาตีเหมือน grid box พวกนี้เห็นไหมราคาจะย้อนกลับไป retest ที่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแต่จริงๆแล้วการอธิบายเนี่ยมันก็คือการที่ว่าราคาจะกลับมาเก็บทุนของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าให้ดีก็คือตรงจุดเปิดของแท่งเทียนหรือแถวๆตรงนี้ มันจะอยู่ในโซนตรงนี้นี่แหละมันเข้ามาใกล้ๆจุดเปิดของมันเพราะว่าเขาโยนทุนไว้แถวๆตรงนี้การที่เขามาที่เนี่ยเขาเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีที่สุดนั่นเองทีเนี้ยราคาก็จะวิ่งต่อถูกไหมอันนี้เราลบแล้วนะเพราะเรารู้แล้วว่าแท่งเทียนอ่ะมันก็คือเทรนในนั้นนั่นแหละเห็นไหมเพราะอะไรมันถึงลงมานั่นเองทีเนี้ยกราฟก็เลยเก็บประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนหรือใกล้ๆจุดเปิดถูกไหมเพื่อลงไปต่อถูกไหมล่ะทีนี้ต่อมาราคาทำอะไรอีกราคาก็ร่วงลงไปอีกถูกไหมทีเนี้ยทุกๆแท่งจะต้องมีการ mitigate ต้นทุนของตัวเองเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดดังนั้นอ่ะเวลามันมาใช่ไหมมันก็จะกลับมาเก็บต้นทุนของตัวเองอีกซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนอ่าใกล้ๆจุดเปิดหรือใกล้ๆไส้ของตัวเองที่ยาวๆแต่ระยะจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซนนี้แหละนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม เอส เอ็ม ซี ถึงต้องตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะใครๆก็ต้องการขายแพงทีนี้พอราคามันไล่ไปเรื่อยๆเขาก็ไล่สะสมทุนของเขาไปเรื่อยๆจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำหน้าตาอะไรแบบนี้นั่นเอง
อืม
อ่าทีเนี้ยสังเกตด้วยตาตัวเองก็รู้เนี่ยว่ามันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแล้วมันวิ่งลงไปต่ออย่างเงี้ยเห็นไหมราคาไม่ได้รับการ mitigate แท่งนี้เห็นไหมก็คือแท่งเนี้ยถูกทิ้งไว้โดยที่มีต้นทุนของเขาเหลืออยู่อ่ามันก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้เห็นไหมพอร่วงไปเลยจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันก็พอมันวิ่งลงไปอย่างนี้ใช่ไหมบางทีอ่ะเขาก็จะเอาไส้เนี่ยมาสะบัดมาโดนแบบนี้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางทีอ่ะมันถึงมีไส้แปลกๆเนี่ยวิ่งมานั่นเองเพราะว่ามันวิ่งมาเก็บต้นทุนของตัวเองในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใกล้ๆจุดเปิดหรือใกล้ๆขอบเส้นของตัวเองถ้าเส้นตัวเองยาวมันก็จะกลับมาแถวๆเส้น
อ่า
แต่อยู่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้แหละสังเกตไหมว่าลักษณะ pattern มันคุ้นๆเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็น inducement อ่าเดี๋ยวเราค่อยสอนกันก็คือการที่ว่าเราเห็นเทรนอ่ะมันวิ่งมาแบบนี้ถูกไหมวิ่ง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 ตรงนี้แล้วร่วงลงไปแบบนี้อ่าร่วงไปเลยถูกไหมแล้วมันสร้าง
เออ
inducement อย่างนี้แล้วร่วงต่อตรงยอดตรงเนี้ยยอดตรงนี้เห็นไหมมันก็คือตรงนี้
อืม
อ่าราคาจะวิ่งไปได้ก็ต่อเมื่อกลับมา mitigate ตรงนี้ถูกปะล่ะแต่เนี้ยมันสร้างยอดของมันเองแล้วร่วงลงไปต่อแบบนี้พอแท่งต่อมาใช่ไหมราคาก็เลยเลือกที่จะลบ liquidity ตรงนี้แล้วกลับมาเก็บต้นทุนของตัวเองแล้วค่อยร่วงต่อนั่นเองใช่ไหมก็จะ pattern เดียวกันกับตรงนี้เลยมันคือ pattern ของแท่งเทียนแทน
อ่า
อ่านี่คือการ mitigation candle แต่ถ้าเรามองใน time frame เล็กเนี่ยมันก็คือการกลับมาเก็บ order block ที่มันมี liquidity หรืออะไรพวกนี้นั่นแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองในแง่ของตรงเนี้ยมันคือการกลับมาเก็บต้นทุนของตัวเองนั่นเองนี่คือ mitigation set candle เห็นไหมทีนี้เราก็จะรู้ว่าอ่าราคาเนี่ยทำไมมันถึงมาตรงนี้ทำไมมันถึงมาหยุดที่ตรงนี้เท่านั้นทำไมตรงเนี้ยมันราคามันถึงไม่เหมาะแต่พอคราวนี้ใช่ไหม การที่ราคามัน mitigate หมดแล้วใช่ไหมแท่งเทียนพวกนี้ตรงนี้ก็ถูกทิ้งไว้ตัวที่ไม่รับการ mitigate ถูกไหมราคาก็เลยกลับมาเก็บแบบนี้
ค่ะ
อ่าแล้วร่วงต่อ อันนี้ก็คือเป็นหลักการคร่าวๆของการ mitigate นั่นเอง ก็คือการที่ราคาต้องกลับมาเก็บทุนของตัวเองเสมอ แล้วถึงจะร่วงต่อได้ ถึงแม้ว่าถ้าราคามันทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย โดยไม่รับการ mitigate ใช่ไหมแบบสมมติว่ามันไม่ใช้อย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าราคามันยังทิ้งไปอีกอย่างนี้เนี่ย อ่า ตรงนี้ก็ยังไม่ได้รับการ mitigate ถูกไหมอ่า ราคาทิ้งไปอีก แต่พอสักวันหนึ่งเนี่ย พอนานๆเข้าราคาก็จะกลับมา mitigate ด้วยแท่งเทียนสีอื่นก็ได้เหมือนกัน ถึงมันจะไม่ได้รี retest ด้วยแบบว่าแท่งสีเดียวกันใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะอาศัยแท่งเทียนอื่นเนี่ยกลับมา mitigate ก็ได้ แบบนี้นั่นเองเห็นไหมกลับมาเก็บในโซนที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนที่ตัวเองโยนลงไปเห็นไหมจากนั้นอ่ะกลับมาเก็บเสร็จใช่ไหมราคาก็จะกลับไปทิศทางเดิมนั่นเองนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมราคามันถึงวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยมันก็แค่วิ่งกลับไปเก็บต้นทุนนั่นเองแต่ทีเนี้ยถ้าคนสงสัยว่าตรงเนี้ยเห็นไหมมันคืออะไร
อืม
ตรงทำไมมันแบบว่ากวาดไปไม่สนอะไรเลยใน time frame เล็กอะตรงพวกเนี้ยมันก็คือพวก inducement หรือเป็นพวก liquidity นั่นเอง แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะสอนเรื่องการ mitigate ก่อนเพื่อให้มันไม่หนักหัวเกินไป เพราะว่าการที่จะเรียนเรื่องพวกนี้ครบอ่ะมันจะต้องเรียนรู้เรื่อง order block origin inducement liquidity อะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในวิดีโอหลังๆกันต่อจำไว้แค่ว่าการ mitigate คือการกลับมาเก็บต้นทุนของตัวเอง อย่างเช่น ตรงเนี้ยราคามันยิงไปใช่ไหมสมมติว่ามันยิงไปอย่างนี้เลย ตรงเนี้ยราคามันยิงไปอย่างนี้เห็นไหมข้างนี้ก็จะมีจุดที่ฝั่ง buy เนี่ยเขามีต้นทุนของฝั่ง buy เช่นกันเขามีต้นทุนของฝั่ง buy เช่นกันก็คือราคาจะต้องกลับมาปิดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแตะแล้วมันจะเด้งนะ มันไม่ได้หมายความว่าแตะแล้วมันจะราคาจะกลับตัวนะ การเก็บทุนจะมีอยู่สองแบบ ก็คือการที่ราคาเก็บของตัวเองแล้วย้อนกลับครับ การที่ราคาน่ะกลับมาเก็บทุนตัวเองเหมือนกันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมแล้วย่อให้นิดหน่อยแล้วร่วงลงต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่า นี่คือการเก็บทุนเหมือนกันนะ แต่การที่มันจะทะลุไปเลยเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ฝั่งไหนของโครงสร้างเทรนนั่นเอง
อ่าก็คือดูเทรนด์หลักของ
อ่า
time frame ใหญ่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหลังๆที่เราจะสอนคือ market structure internal external นั่นเอง เห็นไหมก็คือการที่ว่าราคามันกลับมาเก็บต้นทุนอย่างนี้ เด้งให้นิดหน่อย กลับไปเก็บต้นทุนของฝั่ง sell เห็นไหม
ค่ะ
แล้วร่วงลงไปต่อ
อ่า
อ่า ทีเนี้ยเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้รับการ mitigate สองที่ถูกไหมล่ะ ตอนแรกก็คือที่นี่ถูกไหมส่วนที่สองก็คือที่ตรงนี้ถูกไหมทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าเทรนส่วนใหญ่เป็นเทรนขาลงใช่ไหมสมมุติอะการที่ราคามันกลับมาเก็บต้นทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าราคาจะย้อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยนะ ไม่เหมือนกับตรงนี้นะเห็นไหมราคาย้อนขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กลับลงไปเห็นไหมแต่ตรงนี้ไม่ได้รับการ mitigate เหมือนกัน แต่ว่าราคาก็จะกลับมาเก็บต้นทุนของตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าจะขึ้นกลับมาเก็บต้นทุนของฝั่ง sell ด้วยเหมือนกันแล้วร่วงต่อ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเรามีแบบว่าเขาเรียกอะไรมี demand อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมแต่ราคาน่ะขึ้นมาเด้งให้นิดหน่อยไปชน supply ที่อยู่ใกล้ๆที่ดูไม่ค่อยสำคัญเนี่ยแล้วลงทะลุลงไปเลย ก็คือว่ามันก็มาเก็บต้นทุนของเขาเหมือนกัน ก็คือแปลว่าราคาเนี่ยเขาลืมต้นทุนของเขาไว้ตรงนี้ถูกไหมมันไกลแล้วถูกไหม
ค่ะ
การที่ว่าจะให้ไส้ตรงเนี้ยขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็อาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติบางทีเขาเลยยอมจ่ายตังค์เพิ่มเนี่ยเพื่อดันตลาดเนี่ยกลับขึ้นไปรับต้นทุนของตัวเองถามว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาจะขาดทุนไหมใช่เขาขาดทุนแน่นอนเขาเลยใช้การวกกลับมาเก็บต้นทุนของขา buy ของตัวเองหลอกคนอื่นเห็นไหมว่าตัวเองกำลังจะขึ้นแล้วเพราะ
อืม
retest demand ทีนี้เขาเก็บต้นทุนของตัวเองฝั่ง sell ตรงฝั่งนี้ขึ้นมาเก็บตรงนี้แล้วล่วงทะลุลงไปต่อนั่นเองเพราะว่าเทรนของเขาเขาต้องการขายให้ได้มากที่สุดตามเทรนลงนั่นเองอ่านี่คือหลักการวงจรของการ mitigate ซึ่งวิดีโอนี้เราจะสอนไว้คร่าวๆประมาณเท่านี้เพราะว่าวิดีโอนี้ก็ยาวมากแล้วถ้าสอนทั้งหมดนะก็น่าจะกินเวลาไปหลายชั่วโมงเช่นกันทีนี้เราเรียนเรื่องพวกนี้ทีละอย่างทีละอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาประกอบรวมกัน